สวัสดีครับผมบ้ายสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะครับกับนี่เลยครับผม Honda Accord ครับต้องขอบอกเลยนะว่าออกใหม่คันนี้ราคาประมาณ1,600,000 กว่าบาทครับคุณลูกค้าแต่เดี๋ยวก่อนครับวันนี้จัดไปครับผมมาขายเพียง 300,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับพี่จาก1.6 ล้านวันนี้เหลือ 300,000 กว่าบาทครับนี่แหละคือเสน่ห์ของรถมือสองครับพี่และต้องขอบอกนะครับออกใหม่นะครับต้องดาวเนี่ยคันนี้ดาวยังต่ำเกือบ 200,000 นะเอาจริงนะครับผ่อน 20,000 กว่าบาทนะประมาณ 25,000 นะครับแต่วันนี้ไม่ต้องดาวสักบาทผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับคุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆแถม72งวดด้วยนะครับผมนะอ่ะมาดูกันบ้างครับว่าเจ้าตัว1.6 ล้านเหลือ 300,000 เนี่ยสภาพเป็นไงบ้างในเรื่องของห้องเครื่องนะครับ มาเปิดก็ให้ครับโอ้โหยังสวยนะครับพี่นี่เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะพี่นะรับประกันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกลับใหม่นะครับรถสวยงามมากนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นตัว 4 สูบนะครับพี่ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าสวยนะครับสภาพถือว่าสวยมากนะครับพี่โอเคนะครับ ระบบต่างๆมีครบนะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปใหม่ออกใหม่1.6 ล้านก็อยู่แล้วนะพี่โอเคครับมีไฟ สวยงามมีไฟตัดหมอกมีอะไรคือสวยมากเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับว่าไฟเนี่ยสวยขนาดไหนนะจ๊ะ มาไฟก็จะเป็นออโต้นะครับคุณลูกค้า โอเค ระบบไฟหน้าทุกอย่างนะครับเป็นแบบออโต้นะครับพี่คือสวยงามนะครับแถมไฟนะครับเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวมาให้ด้วยก็ดูทันสมัยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟตัดหมอก โอเคนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพี่ โอเคพี่มาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของด้านกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นแม็กจากโรงงานมาก็ถือว่าสวยนะครับแถมแม็กตัวนี้นะพี่ก็คือโอ้โห ตัวนี้นะพี่ขอบ17เลยนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับผมกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวครับแล้วเป็นไฟเลี้ยวอย่างนี้ด้วยนะครับมี4หลอดด้วยนะครับนะกระจกมือจับโครเมียมครับพี่นะสวยนะครับตัวนี้นะครับน้ำมันนะครับจะเป็นรองรับน้ำมันเป็นเบนซินนะจ๊ะ โอเคในเรื่องของด้านท้ายก็คือว่าสวยเหมือนกันนะครับ อ่ะตัวท้ายก็สามารถกดกุญแจเปิดได้เลยนะพี่นี่ครับพอขึ้นมาแล้วปั๊บมีอย่างนี้ขึ้นมา ถือว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ เป็นไงนะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคันนี้พี่ออกใหม่1.6 ล้านนะครับวันนี้ก็เหลืออยู่ที่ นี่ครับนี่ยางอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะครับพร้อมใช้งานนะรถของผมก็คือคัดมาอย่างดีแล้วนะครับคันนี้จาก1.6 ล้านวันนี้มาขาย 300,000 กว่าบาทแถมผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ72งวดด้วยนะคือออกใหม่ผ่อนมา 25,000 พี่เราไปดูในด้านของด้านในรถกันบ้างพี่ว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน โอ้โหนะครับเบาะไฟฟ้าก็มาครับพี่ตัวนี้เบาะไฟฟ้ามานะคันนี้นะ นี่ครับด้านในนะครับจะเป็นสีเบจสลับกับสีดำนะพี่คือที่มาของสีเบจเนี่ยผมบอกเนี่ยมันจะทำให้ขับรถดูเนี่ยให้ดูมีราคามากกว่าสีดำนะครับสีดำเนี่ยมันจะเป็นสไตล์สปอร์ตมันไม่ได้โชว์อะไรมากมายเพราะว่าทุกอย่างมันดำกลืนกันไปหมดอันนี้คือสลับนะครับเนี่ยมี3เฉดด้วยกันสีบรอนซ์สีดำแล้วก็สีเบจนะครับหรือว่าสีครีมนั่นเองนะพี่นะครับมีระบบ shift เกียร์ให้นะครับมี cruise control มี multifunction มีแอร์แบ็กถือว่าครบในพวงมาลัยตัวนี้นะครับแล้วไฟเป็นระบบออโต้ด้วยนะจ๊ะนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู เป็นไงครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับพี่แถมคันนี้นะครับ เข็มไมล์อยู่ที่ 160,000แค่นั้นเองนะครับพี่ไฟทุกอย่างปกติไม่มีโชว์นะครับให้ดู นะครับไฟทุกอย่างปกติไม่มีโชว์นะจ๊ะ โอเคนะครับพี่คือคันนี้สวยแล้วมาพร้อมจอ Android ด้วยแล้วผมให้ดูนะครับมาพร้อมจอ Android กันด้วยนะครับผมนี่ ครับจอ Android นะครับผมระบบฟังก์ชันต่างๆครับพี่นี่เลยนะจ๊ะถือว่าสวยแล้วนี่ครับนี่เป็น Air Auto นะครับ Air สามารถปรับได้นะพี่นะ นี่ครับ ทุกอย่างปรับได้แล้วเป็นออโต้ด้วยเหมือนเดิมครับแยกฝั่งนะครับพี่นี่ครับเกียร์มีเกียร์ speed ด้วยเข้าใจง่ายดีนะครับ เราปรับให้เนี่ยเห็นไหมปรับอุณหภูมิแอร์ก็พอนะครับเพราะมันเป็นออโต้อยู่แล้ว ครับผม สวยนะสวยมีจอ Android มาให้ด้วยแล้วดูครับภายในเนียบกริบนะพี่นะให้ดู นะครับถือว่าสวยและไม่ธรรมดานะพี่ตัวนี้นะครับนี่เป็นตัว เปิดม่านข้างหลังนี้ โอเคนะครับไว้กันแดดนะพี่นะ 1,600,000นะครับบอกเลยว่าวันนี้มาขาย 300,000 กว่าบาทเป็นอะไรที่ว้าวมากพี่นะครับสำหรับ Honda Accord เครื่อง 2.4 ตัวท็อปตัวนี้นะครับใครสนใจโทรหาป๊อปด่วนเลยครับที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะพี่แถมคันนี้ออกใหม่เนี่ยต้องใช้เงิน 200,000 ผมไม่ต้องใช้สักบาทแถมผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดทั้งสัญญานะครับแถม 72 งวดด้วยคือถูกมากนะครับทั้งเรื่องของเงินดาวน์ในเรื่องของค่าผ่อนนะครับพี่ใครสนใจคันนี้ต้องรีบด่วนเลยนะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเป็นรถบ้านแท้100%นะครับนี่นะครับกุญแจรีโมทกดล็อกได้เลยนะจ๊ะโอเคครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อกดติดตามแล้วจะได้เห็นรถอย่างเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ทุกวันผมจะมีเซอร์ไพรส์คุณลูกค้าทุกวันเลยนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายซันโตสวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ